สั่งผมด้วยนะ
เอาครับมาดูตะกร้อคู่ดึกนะครับ
เล็กมึงมีแบงค์พันหรอ
ไม่ใช่คู่ดึกนะครับคู่เกือบเช้านะครับ
ติดไว้40 บาท เอาไหมแบงค์พัน
ตะกร้อแรกเหลี่ยมและข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งนี้เป็นโบ้แฟด3นะครับจับคู่กับอาร์ตบางบ่อนะครับฝั่งนู้นเอกพฤกษานะครับจับคู่กับสไปร์บางพีนะครับ และข้ามหัวแปรนะครับเอกพฤกษาและอาร์ตบางบ่อนะครับ0-0ครับสไปร์บางพีได้เสิร์ฟครับ อาร์ตเปิด โบ้ไหลเข้าไป เอาติดเกี่ยวครับ เอาหล่นมาครับ เอาครับหล่นมาดีครับโบ้ไปไม่ทันครับ1-0ครับสไปเสิร์ฟ
อะไรให้อาร์ตหน่อย เอกข้ามเหรอ
ยกเข้ามา อาร์ตหยอดไม่ข้ามครับ ขึ้นนำ2-0ครับสไปและเอกพฤกษาครับ2-0ครับ โบเปิดไม่ออกครับอาร์ตยกไม่เข้าครับ ขึ้นนำไป3-0ครับเอกและสไปบางพีครับ3-0ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับ อาร์ตเปิด โบไหลเข้าไป ล้นครับสไปลอง ยก เอาเอกหยอดดีครับตรงนี้ครับ ขึ้นนำ4-0ครับสไปและเอกพฤกษาครับ4-0ครับ เอาครับโบเปิดไม่ออกครับ ขึ้นนำ5-0ครับสไปบางพีและเอกพฤกษาครับ จะเกมก่อนหรือเปล่าจะพิมพ์เสร็จ5-0ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับ
จะพิมพ์ดีไหม
มันครึ่งเกมแล้ว เอาเอกเปิดครับยังอยู่ครับ
เอกไม่ค่อยลงเวลาลูกเสีย
ใคร
ต้อง
0-5ครับ
กรรมการต้องขาน
อะไรเข้ามาครับสไปครับเอกหยอดดีครับลูกนี้ครับ5-0ครับสไปเสิร์ฟอาร์ตเปิด โบไหลเข้าไปสวยครับเอาหยอดมั่งครับ
อยู่หนองน้ำบัวแผลใสอ่ะ ไปบอกแล้วนะ บักโง่ครับ ไอ้ที่เขาบอกกันไม่ดี
<laughs>
อ๋อมีเลยเหรอ
5-0ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับ
เนี่ยตอนนี้แหละเนี่ย ลงรายการเลย
เยี่ยมเลย
น้องเท้า
ไหนเข้าทั้งสองเลยบ่
โอ้สอง
มึงต่อเขาต่อ
ไปต่อเขาตัว
ต่อสองคนบ่ เอา โน่มันเล่น
เอาคนว่ามันเอาตีว่าเปลี่ยน
แต่ว่าเป็น ช่วยบอกให้ผมโน่เลยใช้สองขาโน่มันก็ เบียดบ่ต่างกัน
โอ้โหขอบคุณมากที่ปัดให้ ไม่งั้นเข้าหน้าผมเลยผม เนาะ
อยู่เอาไป200
ผมกำลังก้มอยู่ โป๊ะวะ
แห่ไปย่างอีก200
ได้1,100บ่
ตีเลย200
7-0ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับโอ้โหครับ นี่ครับอาร์ตบางบ่อครับ
อ้าว
มาดึก
ผมยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยป๋า
ยังจะเกมแล้วครับ
เราจะแก้กันไหมนี่
8-0ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับโอ้โหครับเบสนี้ครับแต่ก็ลงสนามไปสู้ดูแล้วสู้กันได้นะครับแต่แต้มห่างครับนี่ยอนครับเอกเห็น ไปยกมา มองหายครับเอกปรึกษาครับ ขึ้นนำ9-0ครับเอาละครับแอดมินจะมีเพื่อนหรือเปล่าครับเกมศูนย์ครับ
อาทีแพ้ใคร ในรายการไหม
แพ้
ใน
12-0จับคู่
รายการปะ
ไม่เตะบางฉลงในรายการ
อ๋อบางฉลง
เอาครับยังอยู่ครับฮะ ดูครับแอดมินจะมีเพื่อนหรือเปล่าเกมศูนย์นะครับ 0-9ครับ อโบเสิร์ฟโยงไปครับเอกเปิดหัว ไปไหลเข้ามา
หม่งสู้เอกได้ไงอาร์ต
อาศัยตัวคุมว่าจะดีกว่าแต่มันไม่ดี
คนละเวทนะคนละเวทนะ
หยอดมาครับอาร์ตเปิด โอ้ไหลเข้าไป มองดีครับอาร์ตบางบ่อครับ ตามอยู่0-9นะครับโบแฟต3ได้เสิร์ฟครับ ไปไหลสวยครับ ติดเกี่ยวครับ อาร์ตยกเข้าไปครับแต้มไหมครับ เอาครับมา1แต้มนะครับไล่มาเป็น1-9ครับ
ตั้งยกมุมนี้มุมตีฝั่งนู้นดีนะไป
เอกเปิดสไปไหล มองดีครับเอกพฤกษาครับ9-1ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับ
นิดเดียว
6-1-9ครับ โบเสิร์ฟหยอดเอกเปิด ไปยกเนียนๆเลยครับเอากดหายครับนี่ 9-1ครับ โบไหลเข้าไป อาติเกียวครับ ไหลเข้ามากดหายครับเอกพฤกษาครับขึ้นนำไป 10-1ครับ
อาร์ตผู้สาวเคลียร์อยู่เลยเฮ้ยไอ้หนู
ตีหน้าเดียว
สไปบางพีและเอกพฤกษาครับ
อาร์ตสาวเคลียร์อยู่เฮ้ย
ตีสองหน้าหน้านู้นกับหน้าอันนี้มันเดี๋ยวหยอดเดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวนี่
10-1ครับ อาจเปิด โบไหลเข้าไป นะครับยังมงโดนครับอาร์ตบางบ่อครับ
มีคนดูไหม
มี ทำเข้ากาดหรือเปล่าวันนี้1-10ครับ เอกมงไม่ข้ามครับห่างไม่ได้เหมือนกันเนาะ นอกจากหยอด เฮ้ย เขายิงพื้นเง่า เง่าไปเนี่ยเง่า คู่ต่อสู้เขายิงพื้นตุ้มตุ้มตุ้มบางทียกเบียร์ตุ้ม ว่าเขาซ้อมอยู่นะ
เอาไป 200
<laughs> โอ้ไม่ตาม ปรึกษากันดีๆก่อนปรึกษากันดีๆกันไปปรึกษากันก่อน
มึง
ไปอธิ
เสียใจมึงบอก
บายเลี่ยมไปเขาฟังก่อน
โอ้เด้น้อง น้อง
ไอแวนเป็นใคร
น้องแม่น
เออไปต่อเขา 2-1
อ้ายดิ
แพ้ครับฟิล์ม
หลังเท้า
ฮะแม่น แม่น แม่นอ้าย200อีหลีเด้เล่นอีหลีเด้
หลังเท้าข้าม
ต้องถามกัน ดีๆพอ
เล่นอีหลีเด้
เอาครับสไปเปิด
เอาคือบ่เฮาลงไปน้ำเฮ้ยกัน
ไหลเข้ามาครับ
เอาหมักเจ็บที่ศูนย์เอาหมอกเอาเลย
อ๋อก็เอาละเนาะคนเห็นแก่โตเขาจึงเอาประมาณนั้นล่ะ ผมบ่ได้ว่า
10-2ครับสไปโยงมาครับอาร์ตเปิดหัว เอาโบไหลเข้าไปสวยครับ อาร์ตกดติดเกี่ยวเอกนะครับลากเองครับ แก้ไขมาก่อนครับโบเปิดใหม่ไหลเข้าไปอีกที อาร์ตหยอดสไปเห็นไม่ทันครับ2-10ครับอาร์ตบางบ่อได้เสิร์ฟครับเอกเปิดหัวสไปไหลเข้ามาสวยครับ ก็มองไม่ดีหรอกแต่มันแข็งแรง
นั่งทนหลาย
ไปนู่นหน้านู้นก็ได้อันนี้ระแวงหน้านู้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
แข็งแรง ก็มองดีมันต้องเทคขึ้นแล้วกดใช่ไหม10-2ครับ เอาครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับสไปบางพีครับ คู่ต่อไปเป็นหลังเท้าเวทแซดนะครับ ว้าอย่าสิว่าไปเอ็ดเอเอ็ดซีแต่ว่ามันสิหาคู่เตะยากเว้ย <laughs> แต่อยู่กับแซ่บมันดีแล้ว
ราคาไม่มีแถมเรียอะไรลงตีกันวะ
เออมันก็แปลก
อาร์ตกดหายกันแผลใสก็
ใช่ต้องเตะเมื่อนบ่ล่ะเนาะ
แผลใสก็สิเลียไรบ่วะที
มันนี่ไม่เจอไอ้นั่นเลยว่ะ
โอ้ยก็ละปาติ
เอาอาร์ตมาเอาเสือไปเอกปรึกษาเปิดสไปไหลมาครับ
เป็น บ่เป็น
เบนเลยว่ะ
บ่เป็นได้ไง ทำมึงโง่ไม่ได้ บ่
วันนี้ไม่เจอเบนเลยวันนี้
เบนไม่มาวันนี้ไม่สว่างแน่
สงสัยหมด
ไม่มาทั้งหมดเลยเขาไปเที่ยวพระป่ากันหรือเปล่า
อ๋อประมาณ
ไปทั้งสนามเลย อาจยอดไม่ข้ามครับโอ้โหกดคอแทบหลุดครับ11-2ครับสไปเสิร์ฟ อาจเปิดไปไหนครับ อัมโบยังไหลเข้ามาได้ครับ อาจยอดเอกเห็น
เอกเสิร์ฟ
สไปยก เอกกดหายนี่ครับเอกทำเล่นไม่เป็นนะครับเอกปรึกษาครับ เอามาสไปบางพีเล่ปรึกษาเอาชนะไปได้นะครับ